โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็โปรด
Why, hello there.
กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของผมกันด้วยนะครับ โอเค และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิวสิ่งที่คุณเห็นนั่นก็คือมอดพลุครับ โอเค ผมจะมา รีวิวมอดพลุครับโอเคครับ
Would you like some fireworks?
ที่จริงอ่ะมันอยู่ในเวอร์ชัน 1.2.0 ใช่ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวมอดกันเลยครับ นี่ก็จะเป็น เชดเจอร์หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เชด เจอร์ มัน
I am the firework maker.
มีชมรมบาสเกตบอลไม่ใช่วะเออนี่สัตว์เลย โอเคครับกับชมรมเอ้ยเตะบอลด้วยใช่ไหมมีเชดเดอร์เนี่ย ชอบมีเตะบอลแล้วก็บาสเกตบอลผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับเราก็จะมารีวิวมอด นี้ก่อน
Would you like some fireworks?
หรือว่ามอดคุณ อ๋อมอดคุณผมเอาไว้ทีหลังครับ
Oh!
โอ้คุณจะกัดผมเหรอคุณจะกัดผมเหรอครับ
Oh!
โอ้รู้สึกว่าคุณจะดุมากเลยนะครับ งั้นเรามารีวิวมอดนี้ก่อนกันเลยครับ
Would you like some fireworks?
What the fuck ไม่เป็นไรครับ ใครอยากได้มอดนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาแทนอะไรเนี่ยมันมาแทนขีปนาวุธหรือไง
I am the firework maker.
โอเค ค้างก็ไม่ปลากดปลาก็ไม่ค้างเนาะ โอเคครับ นี่มัน ผมไม่อยาก พูดเลยครับ กับไอ้นี่โอ้ ผมเลยยอมเลย กับเจ้าปืนเปลือบปรับปืนปรับปืนปรับปืนปรับเนี่ยโอเค
Would you like some fireworks?
ยอมเลย โอเคครับ หมดพลุก็หมด กันแค่นี้นะครับ โอเค เราไปรีวิวกันเลย ขั้นแรก โอเคครับให้คุณ
Why, hello there.
เหงยหน้าขึ้นฟ้าและกดเหมือนกับกดปลาสโนว์บอลนะครับ โอเค อุ้ย เป็นอะไรที่สวยงามเป็นมากเลย เหมาะ
I am the firework maker.
ที่จะเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนหลงทางครับ เราก็ปาพลุขึ้นไป เพื่อนเห็นพลุไหม โอเคครับ ก็ถือว่าไป เล่นกับมอสเวล กันได้เลยนะครับ
Would you like some fireworks?
แต่ไอ้นี่ธนูเนี่ย คุณไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้หรอกครับ ใครที่เครื่องดีผมโปรด ขอร้องเถอะครับ อย่ายิงเลยครับ ใครที่เครื่องดี เครื่องไม่ดี อย่ายิงธนูนี่เลยครับ อย่ายิงเป็นเด็ดขาดนะครับ เครื่องคุณอาจหลุดได้ อุ้ยผมลองเนี่ย ว้า แม่ง ไม่กระตุกหรอกไม่แหลกหรอก
Why, hello there.
ทีเดียว มืด ดุด โอ้ จะยอมครับ อ้าว ลุงไม่เชื่อสิครับลุง
Would you like some fireworks?
คุณลุงรู้จักทางไปบ้านผมไหมครับ ฮะ ลุงเคยแจกผมไปโอ้ย
Would you like some fireworks?
ลุงโอ้ ลุงด่าผมเหรอสเกยอะไร
I am the firework maker.
โอ้คุณลุงเสื้อสีเขียวคุณลุงคุณลุงคุณลุง
There.
คุณลุงรอหน่อยโอ้ วิธีการจะเอาของจากคุณลุงกดค้างวิธีเนี่ยที่มันจะขึ้นว่า
Why, hello there.
G I V G นะครับ G I V G เว้น M
Would you like some fireworks?
M E F
I am the firework maker.
I R E W O B R K S นี่
I am the firework maker.
นะครับ นะ แล้วกดโอ้ คุณลุงทำไมมีของเยอะ คุณลุงมีของเยอะจัง โอ้คุณลุงมีของมาจากหัวหน้าด้วย เฮ้ยไอ้เชี่ยคุณลุงมีของมาจากหัวโอ้คุณลุงมีของคุณลุงมีทอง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  คุณลุงหมดประโยชน์นะครับ คุณลุงอยากรื้อบ้านเหรอครับโอเคครับ เดี๋ยวผมให้รื้อบ้านนะครับ
I am the firework maker.
เดี๋ยวผมจะรื้อบ้านคุณลุงนี่คือขีปนาวุธครับโอเคนี่มันเป็นอะไรที่ ผมชอบมากเลยครับขีปนาวุธนี้ผมชอบ อะไรก็เอามาแทนไม่ได้เลยนะครับขีปนาวุธนี้ เครื่องท่านผู้ชมไม่
Why, hello there.
แหลกแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยนะครับ
Why, hello there.
เครื่องของ ผมก็ไม่แหลกเลยนะครับ นี่ครับ ผมชอบตรงนี้อุ้ยดูสิครับว้า ว้าสีสันสวยสดใสเลยนะครับว้า ว้า ทำได้ไงโอ้ my god สีสดใสจัง แล้วก็เราจะลองดู น่าจะแหลกมั้งเนี่ยมันไม่ได้ น่าจะ แตกจะหรอกมั้ง ไม่เป็นไรหรอก อุ้ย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 กระเด็นไปไกลมาก Oh my god สกา สกา Oh my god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  ไอ้ what the fuck โอ้ ผมไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันจะ ระเบิดใจ สามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้เลยนะครับบอกว่านี่นาย นี่เนี่ยนายเคยลองโคมไฟแบบ มีสีสันไหมโอ้นายอยากไปดาวอังคารเหรอเดี๋ยวเราพาไปโอ้เพียงแค่นายจุดนี่และนายก็ยืนตรงกลางแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหลบไกลๆเพื่อเราไม่อยากไปดาวอังคารด้วยอ่ะเข้าใจป่ะ นายไปยืนอยู่ตรงกลางมันเนี่ยนะ แล้วนายจะไปในทันทีเลย อู้นายไปตายแล้วเย่นายตายได้ไงโอ้ my god แล้วมีสายรุ้งด้วยนายแปลงร่างเหรอ เป็นเอาไว้หลอกเพื่อนนะครับเอาไว้แกล้งเพื่อนครับ โอ้เพื่อนตายแล้วเย่ แล้วก็เก็บของเพื่อนได้เลยนะครับโอเคครับ ใครชอบ add-on นี้ก็โอเคครับใครที่โหลดมาที่ผมสอนนะครับโอเคใครชอบกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งไม่พลาดคลิปดีของผมด้วยกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามก็ไม่พลาดคลิปดีของผมด้วยนะครับ ไปดูวิธีการโดดและเข้ากันเลยนะครับโอเค ไปดูกันเลย โอเคครับคุณก็อยู่ที่หน้าจอมือถือของผมกันแล้วนะครับโอเคครับผมใช้เครื่อง AIS นะครับโอเคก็ถือว่าเป็นเครื่องอะไรที่กากมากเลยครับ โปรแกรมที่คุณต้องใช้ DFI Explorer นะครับ หรือการ์ดอะไรต่างๆหรือว่าการ์ดประจำเครื่องคุณเป็นอาจเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบใหม่นะครับแต่ผม ใช้ DFI Explorer นะครับให้คุณกดเข้าไปนะครับโอเค ครับพอคุณกดเข้าไปนะใช่ไหมครับ รอสักครู่นะครับใครที่มี DFI Explorer ก็กดเข้าไปที่ DFI Explorer นะครับผมสอนนี้ผมน่าจะไม่งงหรอกนะครับน่าไม่งงหรอกไม่งง โอเคครับ เดี๋ยว โอเคครับพอคุณมาหน้านี้ใช่ไหมครับพอคุณกดเข้ามาให้คุณเลื่อนมาให้คุณรูดมาฝั่ง ซ้ายนะครับแล้วก็ ให้คุณ คำว่าดาวน์โหลดนะครับเนี่ย MYSMVORIT นะครับหรือว่าบางคนก็นะครับติดตั้งครับ ติดตั้งครับคุณก็มาคำว่าติดตั้งนะครับ ติดตั้งเนี่ยโอเค แต่ผมอยู่คำว่าดาวน์โหลดก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดกันเลย และคุณก็จะเห็นไฟล์แบบ นี้นะครับเนี่ยนะที่มันจะขึ้นอยู่ว่า F I R E W O P K S A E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  หรือ P P ผมก็ไม่รู้นะครับโอเคก็จะเป็นไฟล์เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมันใหม่นะครับเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมงงนะครับ โอเคครับ ตั้งชื่อไงวะ ทำไมผมจะไม่ตั้งชื่อใหม่หรอกไม่ตั้งชื่อใหม่หรอกครับ ผมจะเอาชื่อแบบนี้นะครับ พอคุณโหลดมาเสร็จแล้ว คุณก็หรือว่า คุณก็ ขออภัยกันด้วยครับ กดออกกินเนี่ยให้คุณกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะเร่งแล้วมันจะให้เลือกสิ่งของนะครับ ให้คุณเลือกเข้าเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วก็เลือกคำว่า Minecraft นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีของผมกันนะครับ คลิปนี้โอเคครับ ก่อนที่ผมจะ ขอลาคลิปนี้ ผมมีเกมที่จะแนะนำครับเกมนี้ครับ โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นเกมอะไรที่มันมากเลยครับ ผมก็เล่นอยู่นะครับ โอเคครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้แน่นอนนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ 100% เลย เล่นกับเพื่อนได้เลยครับ สามารถสร้างโลกแล้วก็อัญเชิญเพื่อนมาได้เลยครับ ให้เพื่อนของคุณกดเข้าไปที่คุณกดเข้าไปที่เซิร์ฟ ที่คุณกดเข้าไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เกมนี้ไว้ด้วยนะครับ เนี่ย ที่มันจะชื่อคำว่า CRISIS เว้น ACTNION ครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ